คะพี่หมอเมย์นะคะแพทย์หญิงเมทินีนะคะชัยชนะค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอเมย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลลิสวัสดีค่ะแก้มก็อ่าเนี่ยได้มาพบกันคลายร้อนด้วยการอ่าด้วยเครื่องดื่มอะไรต่างๆในช่วงหน้าร้อนต้องยอมรับจริงๆว่าในหลายพื้นที่เนี่ย อากาศร้อนจริงๆตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ลำปางเนี่ยก็ถือได้ว่าเข้าสู่ระดับความร้อนที่แบบ สี่สิบกว่ากันเหมือนกันและเชื่อได้เลยว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้สึก อ่ากระหายคลายร้อนแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองระวังตัวเองเรื่องเกี่ยวกับ heat stroke เนาะส่วนวันนี้เรารู้แล้วแหละว่าเราต้องดื่มน้ำให้มันมากขึ้น แต่ว่าภัยแฝงภัยเงียบที่ว่ามากับเครื่องดื่มชนิดต่างๆที่ลลิบอกว่าเป็นสีต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์ก่อนนะคะ ที่ไหนมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ ตอนนี้ที่จังหวัดของแต่ละคนเนี่ยอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่เนี่ย พิมพ์มาบอกกันได้นะคะหรือว่าที่ไหนมีฝนตกมีพายุลูกเห็บเนอะโอเค ให้ช่องแชทเรามันเหงาค่ะโอ้โหสามสิบห้านี้ ออกไปเลยเนอะมาดูกันนี่ก็ขออนุญาตเริ่มสไลด์เลยนะคะ ก็แนะนำตัวเองก่อนเนาะก่อนอื่นนะเพราะบางทีบางคนก็อาจจะไม่รู้จักหมอเมย์เนาะหมอเมย์ก็ เนี่ยแหละค่ะเป็นแพทย์จริงๆนะคะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาลัยเชียงใหม่นะคะ ปีนี้เนี่ยก็อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ ก็ได้ดูแลตัวเองด้วยสูตรbizfitของเราเหมือนกันเนาะจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีแล้วก็ดูอ่าดูอ่อนกว่าวัยก็ถือว่าดีใจที่ว่าวันเนี้ย แต่ละคนต่างต่างๆจากต่างจังหวัดเนี่ย หรือว่าจะอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้มารับฟังความรู้ดีๆของ bizfit Knowledge เราด้วยกันนะคะส่วนตัวของหมอเมย์เองก็เป็นแพทย์ทั่วไปแพทย์ความงามแพทย์ฝังเข็มแผนจีนแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแลคนลดน้ำหนักด้วยสูตรbizfitเหมือนกันนะคะ สำหรับหัวข้อของเราเนาะร้อนนี้ดับกระหายอย่างไรไม่ให้อ้วนนะคะ ต้องถือว่าเมืองไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะสตรีทฟู้ดหรือว่าพวกเครื่องดื่มเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายจริงๆไม่น้อยหน้าประเทศไหนเลยประเทศไหนเลยนะเพราะเราก็เป็นเมืองร้อนเนอะ เครื่องดื่มดับร้อนของเราเนี่ยมันก็ต้องคู่กัน เพราะว่าอากาศที่ร้อนก็ทำให้มีการเสียเหงื่อเพิ่มมากขึ้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าภาวะของร่างกายบางอย่างที่ทำให้เรากักน้ำได้น้อยลงแล้วก็มีการเสียเหงื่อมากขึ้น บางท่าน ก็ต้องหา ดื่มน้ำน้อยก็ต้อง มีการเพิ่มสารน้ำเข้าไปแต่บางทีก็อาจจะ มีการไปเลือกเครื่องดื่มบางอย่างทดแทนการดื่มน้ำด้วย ซึ่งเครื่องดื่มเหล่านี้บางทีมันมีค่าพลังงานแฝง ให้ค่าพลังงานค่อนข้างสูงและที่สำคัญไปกว่านั้น เราจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจากการที่ว่าเราเอา เครื่องดื่มอะใส่ถุงเออใส่ถุงใครเคยทานบ้างเนาะตั้งแต่สมัยใส่ถุงเลย จนถึงใส่เป็นแก้วพลาสติกแก้วพลาสติกไซส์ธรรมดา สองร้อยถึงสามร้อยซีซี ยังมีการเพิ่ม big size ไปอีกคิดดู กินกันแบบฉ่ำกันไปเลย มันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำว่าบางทีเครื่องดื่มดับร้อนเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างแฝงมาเพิ่มด้วยเนาะก็ดูนี่เลยเครื่องดื่มยอดยอดนิยมหลากสีเนี่ยมีแหล่งพลังงานพลังงานแฝงซึ่งก็คือตัวปริมาณน้ำตาลที่ว่าอยู่ในเครื่องดื่มชนิดต่างๆนี้เองค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชาเขียวใส่ขวดชานมมุก ชาประเภทต่างๆเราจะสังเกตเห็นว่าระดับค่าพลังงานเนี่ยก็เริ่มแต่สูตรแคลอรี่ของเราก็จะเป็นพวกน้ำเปล่าน้ำอัดลมตัวกลุ่มที่ว่าไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนาะไปจนถึงน้ำอัดลมสีต่างๆชานมไข่มุกเลยทีเดียว เราต้องมาทราบกันว่าค่าพลังงานค่าน้ำตาลที่ว่าเราควรจะได้รับในแต่ละวันเนี่ยสำหรับเด็กเนี่ยไม่ควรเกินสี่ช้อนชานะ และผู้ใหญ่เนี่ยไม่เกินหกช้อนชาหรือว่ายี่สิบสี่กรัม แล้วเครื่องดื่มแต่ละชนิดเนี่ย มีค่าพลังงานอยู่เท่าไหร่เรามาดูตัวนี้เลยน้ำส้มเนาะน้ำนางเอกน้ำนางเอกน้ำพระเอกนะคะ ถ้าเป็นน้ำส้มก็คือเป็นตัวที่ว่าเกิดจากการปรุงแต่งสังเคราะห์เนาะน้ำตาลก็จะเป็นน้ำตาลที่ว่าสังเคราะห์ขึ้นมาจะมีค่าน้ำตาลยี่สิบสี่กรัมซึ่งเท่ากับปริมาณที่ว่าเราอนุญาตให้ บริโภคได้ภายในหนึ่งวันนี่มีใยอาหารแค่หนึ่งกรัม ส่วนน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้ว สังเกตว่าปริมาณน้ำตาลมากกว่า แต่เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติและมีใยอาหาร ซึ่งใยอาหารเนี่ยจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเนาะแต่ในการที่ว่าเราจะคั้นส้มน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วเนี่ยเราใช้ปริมาณส้มกี่ลูกกี่ผลทำให้ค่าพลังงานเนี่ย ค่าน้ำตาลของเราเนี่ยก็เกินไปแล้ว เราก็ต้องไม่สามารถจะไปเพิ่มค่าน้ำตาลตัวอื่นได้อีกเนาะก็เป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมน้ำส้มแบบกล่องมีน้ำตาลยี่สิบสี่กรัม ไม่ได้มากแต่มีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายเนี่ย รับเข้าไปเป็นค่าพลังงาน ที่อาจจะเป็นส่วนเกินเพราะว่าเราอาจจะกินอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกส่วนในน้ำส้มคั้นที่เราจะว่าเป็นธรรมชาติเป็นน้ำตาลธรรมชาติมีใยอาหารช่วยลดการดูดซึมแต่ว่าปริมาณหนึ่งแก้วที่เราได้เนี่ยมันเกิดจากส้มอ่ะ ห้าถึงหกผลเลยนะมันเป็นเหตุผลที่ว่า น้ำหนักขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะคะ บางท่านอาจจะชอบประเภท Energy Drink อ่าเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งกระป๋องเนี่ยมีน้ำตาลประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กรัม หมายความว่าถ้าเกิดว่า เราทานมากไปกว่านั้นก็ทำให้ได้ค่าน้ำตาลที่ว่าเกินปริมาณที่เราควรบริโภคในแต่ละวัน เขาถึงบอกว่าเราไม่ควรจะบริโภคเครื่องดื่มพวกนี้เกินกี่แก้วกี่กระป๋องต่อวันนั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มน้ำสีน้ำอัดลมเนาะ ถือว่าเป็นตัวที่ว่ามีน้ำตาลอยู่ค่อนข้างสูงถ้าเป็นสูตรแบบธรรมดาทั่วไปเนาะน้ำตาลก็เกิน เกินค่าที่เราจะต้องบริโภคไปมากเลยทีเดียว และเราอะ ยังมีการดัดแปลงสูตรอีกต่างหากใช่ไหมคะบางคนเนี่ยอาจจะผสมเครื่องดื่มอื่น ทำให้มันเพิ่มความ สดชื่นขึ้นมาอีก และในสภาพอากาศอย่างเงี้ย การที่ว่าเราดื่มน้ำเข้าไป อย่างรวดเร็วน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็วทำให้เรายังไม่รู้สึกอิ่มค่ะทำให้เรายังต้องมีการเพิ่มการบริโภคเข้าไปเรื่อยๆเนาะ น้ำสีแต่ละชนิด ค่าพลังงานหรือปริมาณน้ำตาลที่มันมีซ่อนอยู่เนี่ยก็ต่างๆกันแต่ก็เห็นได้ว่าถ้าเราบริโภคเกินเนี่ยค่าน้ำตาลเกินได้แคลอรี่แฝงได้แคลอรี่เกินแน่นอนค่ะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้เลยเนอะเออเราทานอะไรเข้าไปกันแน่เนาะอาจจะมีเพื่อนๆบางคนลองเอาพวกเครื่องดื่มพวกเนี้ยพวกเครื่องเครื่องดื่มสีน้ำตาลอะไรพวกเนี้ยลองเอาไปต้มดูแล้วแถมยังมีเอาเอาไปประกอบอาหารใช่ไหมคะพะโล้หรือว่าอาหารบางสูตรเนี่ยก็จะมีการใช้ตัวเครื่องดื่มพวกเนี้ยเข้าไปในสูตรในการหมักอาหารในการทำอาหารอีกด้วยก็เพราะนี่แหละค่ะสิ่งที่มันอยู่ที่มันซ่อนอยู่ภายในแต่ต้องระลึกไว้นะว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากการปรุงแต่งเนาะ และเครื่องดื่มที่ว่าเคยฮิตนะในช่วง หลายๆปีที่ผ่านมา กลุ่มชาเขียวเย็นๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชาเขียวมันน่าจะดีต่อร่างกายผสมน้ำผึ้งมะนาวเข้าไปอีก ปรากฏว่า ในหนึ่งขวดที่ว่าเรามักจะเห็นกันตาม ร้านสะดวกซื้อตามมินิมาร์ทต่างๆเนี่ย มีน้ำตาลสูงถึงสิบสองช้อนชาประมาณสี่สิบเก้ากรัมเลยนะ ก็เป็นสาเหตุที่ว่า เครื่องดื่มพวกนี้ไม่ได้เป็นเครื่องดื่มที่ว่าดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงนะคะ ส่วนสิ่งที่ว่าฮิตมาตลอด เครื่องดื่มที่ว่ามีคู่สังคมไทยเรามาตั้งแต่โบราณไปจนถึงเราอะไปรับอิทธิพลเครื่องดื่มจากต่างประเทศมาเนาะตัวกลุ่มชาเขียวประเทศญี่ปุ่น แต่ก็อย่าลืมว่าชาไทยเราเนี่ยก็โด่งดังไป ทำให้เราเห็นว่าเครื่องดื่มพวกนี้ก็จะวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้เป็น regular size ไซส์ปกติใช่ไหมคะแต่มั่นใจว่าหลายๆคนเคยเห็นไซส์ที่แบบว่า extra แบบว่าอื้อหือ เกือบลิตรเลยหรือเปล่าทานกันจนจุกน้ำตาลเกินแน่นอนเนาะ พวกเครื่องดื่มพวกนี้นะคะก็จะมีทั้งการผสมน้ำเชื่อมผสมนมเนาะ นอกจากที่ว่าได้ค่าพลังงานจากตัวน้ำตาลเนี่ยตกแก้วประมาณละ สิบถึงสิบเอ็ด ช้อนชา เพื่อนๆอาจจะได้พวกกลุ่มไขมันทรานส์เพื่อนๆอาจจะได้กลุ่มครีมพวกกลุ่มนมซึ่งก็ไปเพิ่มไขมันสะสมในร่างกายก็ไม่ได้ดีต่อสุขภาพนะคะโดยเฉพาะการที่ว่าเราทานบ่อยทานเกิน เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยเช้าเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงหนึ่งแก้วบ่ายอีกหนึ่งแก้วใช่ไหมคะ จะมาดูสิคะ เครื่องดื่มของเราชามุก ตอนนี้ก็ยังนิยมทานกันอยู่ชามุกหนึ่งแก้วให้ค่าพลังงาน สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ เท่ากับข้าวสี่ทัพพีเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามถ้าถามว่าเราทานเราดื่มชามุกไปเนี่ยมันอิ่มไหมมันอิ่มเท่าข้าวมันอิ่มเท่ากับก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าก็ไม่ และโมเมนี่เลยบางช่วง ต้องสองต้องขอสองเพิ่มมุกขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นค่าพลังงานเนี่ย เพิ่มไปเต็มๆแต่ก็ มีการรับเอา น้ำตาลเข้าไปแบบรวดเร็วทำให้ไม่รู้สึกอิ่ม ไม่สามารถทดแทนการทานอาหารได้ไม่ต้องนับว่าไม่ได้มีค่าพลังงาน จากตัวสารอาหารประเภทอื่นโปรตีนวิตามินอะไรเนี่ยนะคะ นี่เลย ลองดูแผนภาพนี้เราก็จะเห็นได้ว่าแค่ในช่วงที่ว่าเราเนี่ยอยู่ปกติไม่ได้มีภาวะที่ว่าอากาศร้อนอยากจะดื่มนั่นดื่มนี่เพื่อลดความกระหาย ทั้งวันเนี่ย บางท่านตื่นขึ้นมาน้ำส้มคั้นหนึ่งแก้วเราคุยกันละนะ พอกับส้มห้าส้มห้าลูก ต่อด้วยกาแฟ ตอนเที่ยง กินอาหาร บางชนิดก็รู้สึกว่าอยากจะทานพวกดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมเข้าไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารตอนช่วงบ่ายเพื่อนๆอาจจะง่วงนอนก็มีการ ไปหาเพิ่มเติมไปสั่งกันบางทีในบางออฟฟิศก็ เพื่อนสั่งก็อาจจะอยากจะได้ส่วนลดหรือว่าอยากจะต้องทำให้มันคุ้มกับการสั่งในแต่ละครั้งก็จะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาดื่มด้วยกันชวนมาเพิ่มความอ้วนด้วยกันนั่นเองค่ะสังเกตดูเลยว่าในตามออฟฟิศเนี่ยตอนแรกๆที่เข้ามาเริ่มทำงานกันนะก็ตัวเล็กตัวน้อยตะมุตะมิกันสักพักหนึ่งชวนกันทานเพราะว่าอาหารเมืองไทยเนี่ยเรามันมีทุกตรอกแถมสั่ง Delivery ได้อีกเพิ่ม up size กันแบบต้องเปลี่ยนยูนิฟอร์มกันรัวๆเลยทีเดียวส่วนบางท่าน ก็อาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะให้ค่าพลังงานสูงเพิ่มเข้าไปอีกแล้วก็ มีการไปสะสมในตับทำให้เกิดเป็นพวกกลุ่มโรคไขมันพอกตับได้อีกด้วยโดยรวมโดยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยได้ค่าพลังงานไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่แล้วนะซึ่งค่าพลังงานที่ว่าเราควรจะได้ในแต่ละวันเนี่ยอันนี้ยังไม่รวมกับข้าวที่เราจะต้องกินหรือว่าบางท่านอาจจะมีพวก ของขบเคี้ยวหรือว่าขนมหวานประเภทอื่นอีกด้วยนะ ก็เป็นสาเหตุที่ว่า ทานเนี่ยทั้งวันถึงน้ำหนักขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นตัวอย่างจากเมื่อวานเลยค่ะเดินเข้าไปในออฟฟิศปุ๊บเห็น อันนี้เลย แก้วน้ำสีน้ำหวานของน้องๆในออฟฟิศเรียงกันเป็นแหลกนี้เลยคือต้องถือว่าเป็นเรื่องจริงที่ว่าอยู่ในสังคมไทยเราจริงๆก็มันอร่อยเนาะ มันใส่สารปรุงแต่งจนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า มันอร่อย ติดเกิดการเป็นว่าเสพติดความหวานนั่นเอง เนี่ยเนาะ สาเหตุที่ว่า เราทานทาน เครื่องดื่มที่ว่ามีแฝงอันตรายโดยไม่รู้ตัว กลุ่มพวกเนี้ยเสพติดอ่าส่งเสริมพฤติกรรมเสพติดความหวานเพราะว่าปรุงแต่งรสชาติให้ถูกปากให้มันขายดีให้คนอยากมาซื้อซ้ำนะคะ ส่วนน้ำตาลที่ใช้น้ำเชื่อมที่ใช้กลับทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเร็วแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอิ่ม สารอาหารอะไรก็ไม่ได้มากเนาะค่าพลังงานส่วนเกินนั้นน่ะก็จะถูกเก็บมาเป็นไขมันสะสมอีกทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อเป็นภาวะโรคอ้วน ไขมันพอกตับโรคเบาหวาน กลุ่มโรคหัวใจฟันผุโรคทันตกรรมต่างๆนะคะ แล้วเราจะทำยังไงดีจะมีตัวเลือกอะไรไหมเพราะว่ามันร้อนจริงๆนะคุณหมอหนูทำงานอยู่ข้างนอกหนูเสียเหงื่อมากแล้วก็ อยากจะดื่มอะไรที่มันทำให้รู้สึกสดชื่นจริงๆค่ะ น้ำเปล่าดีที่สุดอ่าคนนี้บางบางทีบางท่านเห็นก็รู้สึกว่าเออเซ็งไปเลยนะน้ำเปล่าเนี่ย เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยประกอบเป็นอ่าประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่เนาะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำเนี่ยยังช่วยในการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายช่วยในเรื่องการทำงานของ การเผาผลาญ การขับถ่ายสารอาหารของอ่าการขับการส่งสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายช่วยในการลดน้ำหนักเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะน้ำเปล่าของเราเนี่ย สามารถจิบได้บ่อยๆจิบได้เรื่อยๆเพราะว่าตัวน้ำเปล่าเนี่ยจะไปช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายช่วยลดความร้อนป้องกันภาวะ heat stroke ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็มีข่าว คนเสียชีวิตจาก heat stroke เยอะด้วยเนาะก็ น่ากลัวและเราก็ต้อง concern ด้วยเนาะว่าเราเนี่ยอยู่ข้างนอกนานเกินไปไหม จิบน้ำเพียงพอไหม แล้วเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าที่ว่ามันปลอดโปร่งมันระบายอากาศได้ดีหรือเปล่าถ้าเกิดอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานก็ควรจะเข้ามาในที่ร่มแล้วก็อย่าลืมจิบน้ำบ่อยๆนะคะ พวกน้ำหมักผลไม้หรือว่าผักเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเราก็สามารถเลือกเอาผักหรือผลไม้ที่ว่าเราเนี่ยมีความชอบ อ่าเอาทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ เอาไปแช่ไว้ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือบางท่านก็อาจจะทิ้งไว้สำหรับผักหรือผลไม้บางประเภทก็ประมาณสิบสองชั่วโมงเพื่อที่จะได้ทั้งกลิ่นทั้งรสชาติอ่อนๆแล้วก็หวังว่าตัววิตามินบางส่วนเนี่ยก็อาจจะออกมาทำให้เราเนี่ย ได้สุขภาพที่ดีทำให้เรารู้สึกสดชื่นทำให้เราดื่มน้ำได้มากขึ้นนะคะแต่สำหรับกลุ่ม ผักหรือผลไม้ที่ว่ามีกรดอะซิติกสูงเนี่ยก็อาจจะงดการแช่ไม่ให้นานเกินสี่ชั่วโมงนะคะไม่งั้นอาจจะมีรสขมได้เนาะแล้วเราก็อาจจะมีการเลือกใส่ในแก้วหรือว่าภาชนะที่ว่ามันดูน่ารักที่ว่าทำให้เรารู้สึกอยากจะดื่มได้บ่อยๆนะคะ บางท่านเนาะก็จะเป็นแนวสมุนไพรแนวชาดอกไม้ก็ แล้วแต่ เราชอบได้เลยเนาะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆจิบได้ตลอดแล้วก็อาจจะได้คุณสมบัติของ ตัวตัวชาเนี่ยแต่ละอย่าง ชาบางอย่างก็อาจจะมีฤทธิ์ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายชาบางตัวอาจจะมีฤทธิ์ทำให้ เก็บสารน้ำในร่างกายได้เพิ่มมากขึ้นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในการดับกระหายที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ หรือบางท่านอาจจะเพิ่มลูกเล่นในการดื่มน้ำของเราก็ทำน้ำแข็งลายดอกไม้เนาะ หน้าร้อนเนี่ยเหมาะมากจริงๆสำหรับตัวน้ำแข็งลายดอกไม้แบบนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะเลือกตัวเลือกที่ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ ไม่มี แคลอรี่ ไม่เติมน้ำตาล หรือว่ามีการอ่าหรือว่ามีการเติมสาร สารทดแทนความหวาน ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ต้องการ ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล แต่ก็ต้อง อ่าระมัดระวังไว้นิดนึงว่าเพราะว่าพวกสาร ทดแทนความหวานบางชนิดเนี่ยก็มีผล ข้างเคียงและก็ไม่ได้สนุนไม่ได้สนับสนุนในการลดพฤติกรรมติดหวานแต่อย่างใดด้วยนะคะ จะเป็นโซดา ถ้าเป็นชาวต่างชาติในบางประเทศเนาะเขาก็ดื่มโซดากันแทนน้ำถ้าเพื่อนคนไหนที่แบบ <laughs> อยากจะแบบอยากจะได้รับความซับซับซับซ่าสดชื่นอะไรเนี่ยก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็นทานโซดาได้แต่ก็ต้องอยู่ใน ความพอดีด้วยแล้วก็ต้องดูว่าร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะอะไรบางอย่างเช่นภาวะกรดไหลย้อน ภาวะโรคกระเพาะที่ว่าเราไม่ควรจะดื่มเครื่องดื่มที่มีแก๊สเยอะๆหรือเปล่าเนาะเพราะอย่างที่เราเห็นโซดาก็ได้มีการอัดแก๊สมีฟองอยู่ ถ้าเกิดว่าเพื่อน ชอบและไม่ได้มีภาวะอย่างที่ว่าก็สามารถดื่มทดแทนดื่มดับกระหายในช่วงหน้าร้อนนี้ได้นะคะ บางท่านอาจจะชอบน้ำแร่น้ำด่างเนาะ มันมีเครื่องดื่มในท้องตลาด หลากหลาย หลากหลายยี่ห้อให้เราเลือกจริงๆบางอย่างมีการตกแต่งรส ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า มันทำให้เราเนี่ย รู้สึกดับกระหายและรู้สึกสดชื่น ก็สามารถเลือกได้ แต่ที่สำคัญ จะให้อยู่รอดได้เนี่ยเรารู้ละว่า ว่าเครื่องดื่มบางชนิดเนี่ย น้ำดื่มหลากสี น้ำหวาน ชามุกเนี่ย มีค่าพลังงานแฝงแน่นอน ต้องพกขวดน้ำไว้ด้วย ทำให้เราเนี่ยไม่ลืมในการที่ว่า จะ อ่า จะดื่มน้ำ และที่สำคัญ เครื่องดื่มบางชนิดเราไม่แน่ใจ ว่ามันมีค่าพลังงานแฝงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็อาจจะอยู่นอกเหนือจากที่หมอได้พูดไป ก็อย่าลืมว่าต้องศึกษาฉลากโภชนาการก่อนซื้อ ซึ่งฉลากโภชนาการตอนเนี้ยเข้าใจได้ง่าย ก่อนจะเลือกอาหารทุกชนิดไม่เฉพาะเครื่องดื่มนะคะ ก็ควรจะดูฉลากโภชนาการดูว่า อ่าผลิตภัณฑ์นั้นๆน่ะ สำหรับกี่คนกิน ให้ค่าพลังงานเท่าไหร่ มีปริมาณของน้ำตาล ไขมัน และโซเดียมมากน้อยเท่าไหร่ เพราะว่านอกจากเราจะต้องลดเรื่องน้ำตาล ความหวานก็ต้องลดความมันความเค็มอะไรไปด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทานพวก อา อาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่ว่ารสจัด มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าต้องดื่มน้ำมากขึ้น หรือว่าเครื่องดื่มบางอย่างอาจจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะเนาะชากาแฟบางอย่าง ก็จะทำให้เราเนี่ย ปัสสาวะบ่อย มีภาวะขาดน้ำ ก็ควรจะดื่มน้ำมากขึ้นเหมือนกัน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มสีสันสดใสนี่เราย้ำหลายรอบนะคะ ว่ามีน้ำตาลสูงแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าร้อนมีการเสียน้ำเพิ่มมากขึ้นเนาะต้องดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่อยๆจิบในแต่ละวันเนาะ เลือกให้ฉลาด ดูว่าเราเนี่ย ดื่มเพื่อดับกระหาย ไม่ใช่ว่าเพื่อเติมแคลอรี่ หุ่นดีสุขภาพดี เริ่มจากสิ่งเล็กอย่างการเลือกเครื่องดื่มค่ะ อันนี้สไลด์ก็หมดแล้วนะคะ